น้องๆ คนไหนนะคะที่สนใจในเรื่องของทุนการศึกษา ทุนการศึกษาจะมีแหล่งดังนี้ค่ะ 1 ก็คือแหล่งทุนในมหาวิทยาลัย 2. แหล่งทุนนอกมหาวิทยาลัย 3. เงินยืมเฉพาะกิจสำหรับลงทะเบียนประจำภาคเรียน และ 4. ทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศค่ะ สำหรับวินัยที่นักศึกษาควรจะรู้และไม่ควรประพฤตินั่นก็คือ 1. ทุจริตในการศึกษาหรือการสอบ 2. ประพฤติผิดและเสื่อมเสียในทางชู้สาว 3. เล่นการพนันหรือประพฤติตนเป็นคนเสเพล 4. ดื่มสุราและเสพสิ่งเสพติดร้ายแรงค่ะ และการลงโทษของนักศึกษาที่ทำผิดวินัยนะคะ 1. นั่นก็คือ ตักเตือน 2. ภาคทัณฑ์ 3. พักการเรียน และ 4. ให้ออกค่ะ